ค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้เราก็จะเรียนเรื่องการลบจำนวนสองหลักกับจำนวนสองหลักที่มีตัวตั้งไม่เกินหนึ่งร้อยนะคะ อยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่แปดนะคะ ค่ะ การลบจำนวนสองหลักกับจำนวนสองหลักนะคะ เราจะใช้วิธีการนำจำนวนในหลักเดียวกันมาลบกันนะคะ ค่ะ เรามาดูโจทย์กันเลยนะคะ พี่มีลูกกวาด ยี่สิบแปด ลูก ให้น้อง สิบสอง ลูก พี่เหลือลูกกวาดกี่ลูกนะคะ นักเรียนคิดว่าในข้อนี้เป็นการบวกหรือการลบคะ การลบนะคะ ก็คือ ยี่สิบแปด ลบ สิบสอง นะคะ เท่ากับจำนวนใดนะคะ โอเค วันนี้เรามาดูกันเลยนะคะว่าเรามีการลบสองวิธีกันนะคะ ก็คือวิธีที่หนึ่ง การเขียนจำนวนสองหลักอยู่ในรูปการกระจาย แล้วลบตามแนวตั้งนะคะ วิธีที่สองค่ะ ลบในแนวตั้งนะคะ แต่วันนี้เราจะเรียนวิธีที่หนึ่งกันก่อนนะคะ เรามาดูกันเลยค่ะ วิธีที่หนึ่ง ยี่สิบแปด ลบ สิบสอง เท่ากับจำนวนใดนะคะ ยี่สิบแปด ของเราแยกอยู่ในรูปการกระจายกันก่อนค่ะ ก็คือ ยี่สิบ บวก แปด นะคะ ต่อไปค่ะ เราจะแยก สิบสอง ค่ะ ก็คือ สิบ บวก สอง นะคะ ขั้นตอนต่อไปเราจะลบตามแนวตั้งกันนะคะ แปด ลบ สอง ได้เท่าไหร่คะ ได้ หก นะคะ ยี่สิบ ลบ สิบ ได้ สิบ นะคะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ เราเอาคำตอบเมื่อกี้เลยค่ะ สิบ บวก หก ได้เท่าไหร่คะ ได้ สิบหก นะคะ แปลว่า ยี่สิบแปด ลบ สิบสอง ได้ สิบหก นะคะ ข้อต่อไปเลยค่ะ หกสิบสี่ ลบ สามสิบสอง นะคะ เท่ากับจำนวนใดนะคะ เราจะแยก หกสิบสี่ อยู่ในรูปการกระจายกันก่อนนะคะ ก็คือ หกสิบ บวก สี่ นะคะ สามสิบสอง ค่ะ สามสิบ บวก สอง นะคะ ขั้นตอนต่อไปเราจะลบในแนวตั้งกันนะคะ สี่ ลบ สอง ได้ สอง นะคะ หกสิบ ลบ สามสิบ ค่ะ ได้ สามสิบ นะคะ สามสิบ บวก สอง ได้เท่าไหร่เอ่ย สามสิบสอง นะคะ แปลว่า หกสิบสี่ ลบ สามสิบสอง เท่ากับ สามสิบสอง นะคะ ข้อต่อไปเลยค่ะ ห้าสิบเจ็ดลบยี่สิบสี่ เท่ากับจำนวนใดนะคะ เราจะแยก ห้าสิบเจ็ด อยู่ในรูปการกระจายกันก่อนนะคะ ก็คือ ห้าสิบ บวก เจ็ด นะคะ ต่อไปค่ะ ยี่สิบสี่ ค่ะ แยกอยู่ในรูปการกระจาย ยี่สิบ บวก สี่ นะคะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ ก็คือลบในแนวตั้ง เจ็ดลบสี่ ได้ สาม นะคะ ห้าสิบลบยี่สิบ ค่ะ ได้ สามสิบ นะคะ สามสิบ บวก สาม ได้ สามสิบสาม นะคะ แปลว่า ห้าสิบเจ็ดลบยี่สิบสี่ ได้เท่าไหร่เอ่ย สามสิบสาม นะคะ ข้อต่อไปเลยนะคะ สี่สิบแปดลบยี่สิบสี่ เท่ากับจำนวนใดนะคะ เราจะแยก สี่สิบแปด อยู่ในรูปการกระจายกันก่อนนะคะ ก็คือ สี่สิบ บวก แปด นะคะ ยี่สิบสี่ ของเราคือ ยี่สิบ บวก สี่ นะคะ ต่อไปเราจะลบในแนวตั้งกันนะคะ แปดลบสี่ ได้ สี่ นะคะ สี่สิบลบยี่สิบ ค่ะ ได้ ยี่สิบ นะคะ ยี่สิบ บวก สี่ ค่ะ ได้เท่าไหร่เอ่ย ได้ ยี่สิบสี่ นะคะ สี่สิบแปดลบยี่สิบสี่ ได้เท่าไหร่คะ ยี่สิบสี่ นะคะ ข้อต่อไปเลยค่ะ แปดสิบสองลบห้าสิบสอง เท่ากับจำนวนใดนะคะ เราจะแยก แปดสิบสอง อยู่ในรูปการกระจายกันก่อนนะคะ ก็คือ แปดสิบ บวก สอง นะคะ ห้าสิบสอง ค่ะ ห้าสิบ บวก สอง นะคะ ขั้นตอนต่อไปเราจะลบในแนวตั้งกันนะคะ สองลบสอง เหลือ ศูนย์ นะคะ แปดสิบลบห้าสิบ ได้ สามสิบ นะคะ สามสิบ บวก ศูนย์ ได้เท่าไหร่คะ สามสิบ นะคะ แปลว่า แปดสิบสองลบห้าสิบสอง ได้เท่าไหร่คะ สามสิบ นะคะ ข้อต่อไปเลยค่ะ ห้าสิบหกลบสิบห้า เท่ากับจำนวนใดนะคะ ห้าสิบหก เราจะแยกอยู่ในรูปการกระจายกันก่อนนะคะ ก็คือ ห้าสิบ บวก หก นะคะ ต่อไปค่ะ สิบห้า สิบ บวก ห้า นะคะ ต่อไปเราจะลบในแนวตั้งค่ะ หกลบห้า ได้ หนึ่ง นะคะ ห้าสิบลบสิบ ได้ สี่สิบ นะคะ สี่สิบ บวก หนึ่ง ได้เท่าไหร่เอ่ย สี่สิบเอ็ด นะคะ แปลว่า ห้าสิบหกลบสิบห้า ได้ สี่สิบเอ็ด นะคะ ค่ะ วันนี้เราก็จะเรียนกันเพียงเท่านี้นะคะ ไว้ชั่วโมงหน้าครูก็จะมาขึ้นเรื่องใหม่นะคะ